เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ และในวันนี้ พี่ลิงจะพาน้องๆ มาไหว้เจ้าแม่นาคีกัน ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมพี่ลิงหน้าตาดูขี้โกง มันอยู่ในมุมมืดไง เห็นเปล่าอยู่ไกลๆตรงนั้นน่ะ โอเค ค่อยๆเดินไปนะคะ ทุกคนระวังด้วยนะ เจ้าแม่นาคีอย่าทำอะไรผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยป้าเล็กเริ่มกลัวแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท่านกันนะ อุ๊ย ในนี้ไม่อะไร ไม่อะไรอ่ะ ไหนดูสิ ว้าย เราไม่สนิทกัน เราจะไปขอพร ขอพรให้พระลิงหล่อขึ้นห้าล้านเท่า จะว่าไปก็น่าขนลุกนะเนี่ย สวัสดีครับเจ้าแม่ เดี๋ยวเราต้องไหว้ตรงนี้ก่อน เราต้องไหว้ตรงนี้ก่อน ไหว้ครับ กราบ โอเค โอ้โห ที่นี่อลังการมากเลยนะคะ มีเป็นอูสีทอง เจ้าแม่ สวัสดีนะครับเจ้าแม่ เจ้าแม่ อันนี้ก็เจ้าแม่เหมือนกัน หรือว่าคุณทศพลวะคุณทศพลในร่างนาค <laughs> จะดีเหรอพี่ลิง เราไปจากตรงนี้ดีกว่า รู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ เกตพี่ลิงรู้สึกแปลกๆ ฟังเฟงวังเวงใจยังไงก็ไม่รู้ ท่านจะมากินพี่ลิงไหมวะ ไม่หรอกมั้งพี่ลิง แต่ว่าดูจากสถานการณ์ในบาเลงทำตัวเอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่านนาคีนั่นเอง เอ๊ะแม่เลงว่ามันไม่ใช่นาคีนะ มันเหมือนด่านวายเวลอะไรสักอย่างอะเกดว่านาคีนะพี่ลิง ทำไมอะดูดิงูเพียบเลยว้ายจริงด้วยงูเต็มเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจองูอีกไหมอะเกดไม่แน่นะ อาจจะเจอพญานาคก็ได้นะพี่ลิง จริงเหรอ งั้นไปกันเลย ไปกันเลยวู้ฮู้โอเค อันดับแรกนะคะ เขาบอกว่าให้ไปตามลูกศรเลยค่ะ ไปเลยเกตไปเลย ครั้งที่แล้วเนี่ยเกตแกล้งเพลิง ให้เพลิงแต่งตัวเป็นตุ๊ดด้วย แต่งหน้าอะไรก็ไม่รู้ ตลกเกินไปแล้วนะ แกล้งเพลิงแบบเนี้ยเพลิงไม่ชอบเลย <laughs> ขอโทษนะพี่ลิง แต่ว่าพี่ลิงแพ้ไง ไม่ก็ไม่ควรอยู่แล้วปะ ไม่ควรให้พี่ลิงแต่งแบบนั้นนะ มัน มันน่าเกลียด น้องๆนะ เอาพี่ลิงไปพูดอะขำเลยอะเงอ ไปกันต่อทำไมไอ้ตาคนนี้มันมานั่งเมาอยู่ตรงนี้เรารีบไปกันดีกว่าเกต เหมือนเราจะไปเจอนาคีจริงๆนะพี่ลิง ทำไมอ่ะก็ดูจากท่าทางเนี่ยงูมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ นาคีอ่ะแล้วก็พ่อลิงมีเรื่องจะถามทำไมอ่ะพ่อลิงอะนะเคยดูเรื่องนาคีแล้วใช่ไหมอยากรู้ว่าทำไมลำเจียกถึงไม่โดนคำแก้วค่ะ เอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งนะคะพ่อลิงจะขอนึกนะว้า เจองูงูน่ากลัวตัวเบลอเลยนี่แหละงูเจ้าแม่นาคีไม่ใช่มั้งอันนี้อาจจะเป็นลูกสมุนก็ได้นั่นตายเลยตายเลยเจอลูกสมุนอีกรอบแน่เลยเงยสวัสดีนะลูกสมุนเจ้าแม่นาคีแม่ลิงไม่สนิทเราอย่ามาคุยกันใจเย็นๆ เราไม่สนิทเราไม่เอาว้าเจออีกตัวแล้วเจออีกตัวแล้วในละครมันตายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอเกทำไมมันมาอีกอะใจเย็นๆนะใจเย็นๆทำไมลำเจียกถึงไม่ตายอะคะ แค่เลงสงสัยมากเลยน้องๆช่วยพิมพ์บอกใต้คลิปหน่อยนะครับจากที่เบเลงสันนิษฐานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ลำเจียกมันไหว้ขอหรือเปล่านะแต่ก็ไม่แน่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะทำไมลำเจียกถึงไม่ตายถ้าเกิดว่าใครรู้นะคะเขียนบอกใต้คลิปให้หน่อยนะใช่ครับเขียนบอกหน่อยข้อนี้น่ะพ่อเลงอยากรู้มากๆมากๆเลยช่วยบอกหน่อยนะครับทำไมมันถึงไม่ตายทั้งๆที่มันจะโดนกินอยู่แล้วว่ะ เออไม่แน่นะรู้สึกว่าตอนช่วงตอนจบของเรื่องเจ้าแม่นาคีนะคะ ตอนที่กำลังจะกัดลำเจียกเนี่ยพระเอกพระเอกโผล่มาก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะน้องๆช่วยไปบอกว่า เจ้าแม่นาคีโอ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วเจ้าแม่ตัวจริงมาทำไมกล้าเข้าไปอะแกเราหลบหลัง ที เอ็น ที แป๊บ ถ้าหลบหลัง ที เอ็น ที แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะช่วยด้วยเจ้าแม่นาคีตัวจริงมาแล้วโอเคโอเคไปไปไปลองเข้าไปดูเกจะดีเหรอจะดีเหรอจะดีเหรอ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้ามาอยู่เราโดนเจ้าแม่นาคีกินเข้าไปแล้วใจเย็น <laughs> โอเคเจ้าแม่นาคีมันช่างน่ากลัวอย่าเรียกมันนี่เจ้าแม่เลยนะขอโทษค่ะเปเรงตบปากหนึ่งทีเดี๋ยวพี่ลิงก็จะโดนแปลงกายเป็นกระเทยอีกรอบนึงไม่เอาแล้วบ้าเลยไม่ชอบเลยเงยวันนั้นน่ะบ้าเลยไม่พอใจเลยไม่น่าแถมให้เกสจากสิบห้านาทีเป็นยี่สิบเลยอุ๊ยอันนี้ยาก อันนี้ยากยากยากตายเลย <laughs> อันนี้เนี่ยอาจจะตายประมาณห้าร้อยรอบโอเคเริ่มใหม่นะคะ ตะวังตายตะวังตายตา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 โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค อาจารย์ อาจาร เฮ้ย เกตรอดได้ไงเมื่อกี้เหมือนว่าอย่าไปไม่ใช่หรอ
แสดงว่าเจ้าแม่นาคีเนี่ยรำคาญเสียงพี่ลิงไงก็เลยแบบอยากจะให้ออกมาจากท้องสักทีอะไรประมาณนี้
จะบ้าเหรอเสียงพ่อเล็กออกจะน่ารักใช่ไหมครับน้องๆ
เออ เหรอ
จ้าดูดิเกตตายอีกแล้วเกตมันโคตรอ่อนแอ เกตมันโคตรอ่อนแอเลยแย่มาก
เอออันนี้ หู
กระดูกเจ้าแม่นาคี
เจ้ากระดูกบริวารหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันน่ากลัว
ปะแล้วก็ ถึงเส้นชัยแล้ว
ยังไม่ถึงจะบ้าเหรอจะบ้าเหรอจะถึงได้ยังไงวะ
มีอะไรให้เราดูเล่นบ้าง
ขึ้นรถไฟไป
โอ้โอ้โหรถไฟใครแล้วเราจะลงยังไงอ่ะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ หวัดดีนาย
เดี๋ยวพี่ลิงร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันดูโรแมนติกโรแมนติกยังไงก็ไม่รู้
โอเค
โดนัทมีรูว้ายพีเอตีกำลังจะร้องเพลงโดนัทเลยเกตโดนัทมีรูตรงกลางโดนัทมีรูตรงกลางตำแต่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 วู้ฮู้ เย้
โอเคค่อยๆปีนขึ้นไปนะคะ
สวัสดีนั้นนาย
รีบไปเลยนะครับ
ได้เลยนายฉันจะรีบไปเดี๋ยวจะบอกให้เกตมันกระโดดไวๆนะ
โอเคแล้วก็ตอนนี้นะคะรถไฟมันขยับอยู่ตลอดเวลาเลยนะแต่ว่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ยพี่ลิง
ว้ายตายเลยเงือ มันน่าจะเป็น ก้อนอึ นั่นไงโดนอีกแล้วอ่ะก็ต้องกระโดดให้มันดีดี
โอเค เดี๋ยวนะ
ห้ามโดนเกตห้ามโดนนะเกตต้องไปให้มันดี
ๆดีแล้วค่ะดีแล้วใจเย็นๆนะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปถึงเส้นชัยยังเนี่ย
อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อย่าไปเลย
กำ
กระโดดกระโดดดิกระโดดดี
ๆโอ้โหถึงแล้วอ่ะตอนนี้นะคะเราถึงที่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะคะเย้ วู้ฮู้ มาดูดีกว่านะคะว่าที่เส้นชัยมีอะไรให้เราเล่นบ้างอันดับแรกเราขอมาเก็บเหรียญกล้าหาญก่อนนะคะแล้วก็มาเอาแพดละกัน โอเค แพดทำไมเอาไม่ได้
ไม่เป็นไรเราไปขี่ม้าส่งเมืองกัน
ขี่ม้าได้ด้วยเนาะ
ว้าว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 อลังการวู้ฮู้วิ่งได้วิ่งได้เก็ตวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 ไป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 
ไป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 วู้ฮู้ โอ้โห อันนี้เนี่ยเราสามารถวิ่งเล่นไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้ทั่วไปหมดเลยนะคะ ไหนลองไปดูซิว่ามีที่ไหนบ้าง
ไอ้ตรงพวกเนี้ยมันคือตรงที่ที่เรากระโดดหนีมาไง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจยังอ่ะ
เข้าใจแล้ว โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
แพรลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิง อย่าลืมชวนเพื่อนๆ มากด subscribe ให้กับแพรลิงเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย